จากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปี และจากสิ้นปีไปจนถึงอย่างช้านี่ก็คือครึ่งปี เราจะเปิดโรงเรียนทั้งระดับต้นระดับกลางระดับสูงทั่วประเทศให้หมด เพราะนั้นเราคาดว่า จากผลการเปิดโรงเรียนนี้จะเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ จะเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ว่า แกนนำนปชเนี่ยจะต้องมีทั้งคุณภาพที่สูงขึ้น ปริมาณก็สูงขึ้น เพราะว่าภารกิจเนี่ยมันยากขึ้น มันไม่ใช่ปัญหาว่า ให้รัฐบาลที่มาจาก ค่ายทหารออกไป เพราะนั้นเราจบแล้วภารกิจนั้น ภารกิจต่อไปของเราก็คือว่าลบล้างผลพวงรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญหรือไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอื่นใด การต่อสู้ครั้งนี้มันยากขึ้น เพราะว่า ต่อสู้ในขณะที่พันธมิตรหรือเพื่อนเราเป็นรัฐบาล มันจึงยากขึ้น เมื่อมันยากขึ้นเนี่ย คุณภาพของผู้ปฏิบัติงานต้อง